สองทาง
สวัสดีครับ นะครับ มาจะถึงจุดหมายแล้วนะครับ เสือบาวาพีนาทีเราขึ้นแล้ว <laughs> นี่มีรถต้องสงสัยตามหลังนะครับ ทะเบียน สาม สามยังวะ
3127
3127โอ้ก็เห็นวะ มันก็เห็นทะเบียนรถวะ
ขอจำได้
โอ้ตามมาตะไกลแล้วบ่
โอ้ย
ตามมาตะบันม่วงผุนนี่เนาะ
โอ้ยตามออกมาแต่ร้านของกู
เอาว่าจ๋า
โอ้โอ้เฮาน้ำก้นเข้ามา
เอาว่าจ๋า ใกล้ถึงแล้วลูกเช็ดหน้าเช็ดตานะคะ ทิชชู่เช็ดหน้าเช็ดตานะลูกนะ
ลงล่างนะ
เฮ้ยเนี่ยมันแบบสิแซงกับบ่แซงกันนะ
เอาอีกแล้วบ่
เออเอาอีกแล้วนะนั่นนะ รถต้องสงสัยเห็นไหม ข้างหลังไหมข้างหลังไหม โอ้ ทะเบียน3127เนี่ย FC จะส่วนรถเจ้าของตัวนี้ ส่วนรถข้างหน้าครับคุณนะ ระวังรถไถด้วย
มันเป็นยังข่อยฝีมือ
เขาบ่เอาห่วยเด้
หืม
เขาบ่เอาห่วยเด้
เป็นยังที่สิบอกไว้เอาไว้นะ
ซ้ำอันนี้นะครับกับเล็กตันเขา <laughs> บอยู่เด้
บ้าอย่างหน่อยเขาก็เล็กหุ่มกระดูกอยู่ดอกวะ เล็กก็เล็กอ่อนนะบ่สู้เล็กเข้าที
เออบ่สู้เล็กเขาเด้ ครับก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึงวัดแล้วนะครับผมเนาะ FC นะ ของผม
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเสนอป้า
ตาเอ
เสนอลุงป้า เห็นบ่
เฮ้
สิไปเสนอลุงป้าอยู่ได้มื้อนี้นะ
เสนออย่างอีก
อาจจะมีเซอร์ไพรส์ไปที่ใดสักแห่ง
โอ้
เพราะว่าก็ ตอนขี่รถมาก็ได้พูดกันแล้วกับพี่ชิดนะครับผมมัน
เออ
อาจจะเป็น เรื่องราวที่ดีก็ได้ นะครับ
อืม
จะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้นะครับผมก็รอดูว่ามันจะไป
อืม อืม
คือความคิดครับบ่
บ่ไป บ่ไป
ไปกับบ่ไป ไป มีเยอะ มีเยอะ เห็นรถไถสิบจอดรถตู้โดดมาขึ้น
นะครับผมเราก็มาถึงวัดบ้านเดือ บ้านเดือแล้วเด้อครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวโนร้านลุงพลนะครับผมตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม
เสียบของผมเนาะเสียบของผม
เขา
เอา
แจเก่าบ่
เออเขาแจกแล้วเสียบคนนี้รถเออ เออเออเสียบคนนี้เออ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  เสียบผมสวัสดีครับ มาถึงแล้วนะครับผมเนาะ พ่อใหญ่พลมาถึงแล้ว คณะลุงพล มาถึงวัดบ้านเดือ
อ๋อหลวงพ่อสบายดีนะครับ ครับผม
ดีครับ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 
เป็นนะครับ
ดีครับดีครับ
ตาแดงพี่เลยนะ
มาลงไปคือเห็นเปลี่ยนรถอยู่เมื่อกี้นี่
ฮะ
ตอนลุงลงไปซื้อของ อยู่ไอ้เซเว่นบ่เปลี่ยน
เปลี่ยนรถ
บ่
เปลี่ยนบ่ล่ะ
มาลำนุบ่
มาลำโน่นนะ
สุดหล่อหล่อสุดนะคะ หลังคา นะลุงก็จะไปดูหลังคานะคะ ทางลงแล้วนะคะ
อายกระฆัง นี่ครับผมระฆัง
อะไรเนาะ
ระฆังดังกังวาน
หลังคาสวยมากเลย
ครับครับเอาตรงนั้นดีกว่าครับ เปิดประตูนั่นออกให้หลวงพ่อเปิดประตูนั่นออก
ทีมงานก็เดี๋ยวช่วยงาน รับฟังนะคะ ขอบคุณ FC
นี่ละดังแน่ๆนี่
ดังแน่เลย
เออ เบิ้งทะเบียนรถดังแน่ๆเลยงวดนี่
งวดนี้ทะเบียนรถนะดังแน่ๆ
นั่น
นี่นะคะ FC
ลุงยกคนเดียวได้
ไม่ได้นับปานใด
เอาขึ้นบาเลยเอายกขึ้นบาลุงพลเลย
ผมเดาน่าจะประมาณ100 โล
ผมยกขึ้นผู้เดียวได้ไหน
นะ
ผมยกขึ้นผู้เดียวได้ไหน
แล้วใครบอก
บอกว่าข้างนั้นไหมข้างเทิงไหม
ผู้ขึ้นอยู่นี่
ไม่ได้นักปานใด
ไม่หนักขนาดนั้น
ไม่ได้แม่นตันเลยเนาะ
ลุงบอกว่ายกคนเดียวได้
โอ้แล้วมันเล่นเวทอยู่ให้สบายแล้วแบกแล่น
เออเอาใส่บาโอ้เลยใส่บาโอ้เลย
เหมือนกับไอ้นั่นน่ะ
ดึงกล้าม
กับอะไรนะ เรานี่เนี่ย
อันนี้เล่นหลังเสียเลยนี่
โอ้เอาคนเดียว
ไม่ไหวลุง
เบิดเลยคำคุยว่ากัน เบิดเลย
แก้ได้
ถ้าลุงพันธุ์ไหวอยู่ลุงพันธุ์จัดการเลย
แก้หูกระต่ายมัน
ไอ้ที่เขาอย่าลืมนะ
ข้างล่างรับข้างล่างรับ
เสนอเขาหน่อย เสนอชุดพิเศษ โล 1.1 โลไกลมาแล้วเนาะ คือ10.10
เอายกมาป่ะเอายกมา 5 4 3 2อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งหนัก
ให้ไปรุ่นเพิ่นซะ
ให้ไปรุ่นให้ไปรุ่น
ได้บุญได้บุญเขายังเด็กน้อยอยู่
เอาส้มนี่เลยบ่ โพดเขาซาร่าพุ่น เขาซาร่าพุ่นแหม่ เอาลงกันตัวเออสั้นละ โอ้เด็กน้อยพวกนี้ให้ต้องให้บอก
ไม่ครับไปตั้งมันสวยกว่า
เอาเขาไปยกอีกผู้นึงได้ไปยัง มันบ่คือเด้เดี๋ยวจะเพิ่งไปยกอีกผู้นึงกัน
เอากะทีนุ่มนะ จะไปคือแต่น่ะที่
นี่ครับสีดำก็นี่นะครับ
โอเคนะคะ
เราได้นำ ระฆังนะครับเข้าถึงวัดเป็นที่เรียบร้อย
อ่ะ อุ้ยนี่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 
มานั่นแหละ
อุ้ย
เคยมา เคยมา
ลองยกดูแล้วน่าจะมี200 โลอัพนะครับ
อะไรนะ ว่าไงนะพูดใหม่สิ
ออกมาก่อนเดี๋ยวห่อทีหลัง
โอ้ย ทำไมรู้ใจจัง อย่างนี้แหละค่ะถึงว่าไปด้วยกันรู้ใจกัน เตรียมห่อ โอ้โหอะไรมีอะไรดีๆคะเนี่ย
ถวายพระครับ
โอ้ถวายนะคะสาธุสาธุนะคะ ของผู้ใดเอามาถวายนี่คะ
ของพี่ราตรีอันนี้เป็นของผมครับ
อันใดเป็นของเจ้า
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ PT Mix Oil น้ำมันสกัดเย็น5ชนิด
เสียกวนกิน
มันเป็นแบบเสริมอาหารใช่ไหมครับผมแก้อะไรได้มั่ง แบบบำรุงอะไรได้มั่ง
ดูแลเรื่องสายตาเรื่องกระดูกเส้นเอ็น
อันนี้ให้ผมได้ไหมครับขอบคุณครับ
ไปถามพระดูก่อน หลวงพ่อบอกตาฉันกำลังจะหาย
ไม่
จากใครคะ
ชิดต้องไป
มาถวายหลวง
จากใครคะ
ป้องผมก่อน
จากนี่แหละเนี่ย
จาก
ส่วนนี้ของพี่ราตรี พี่ราตรีมาถวายสบู่
จ้ะ
นี่ผลิตภัณฑ์ เสริมอาหาร PT Mix Oil นะ
อันนี้ดีไหม PT Mix Oil PT Mix Oil นี่ดีไหมคะ
ส่วนมากแล้วจะเป็นของดีนะถ้าไม่ดีจะไม่มาถวายพระ
ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่นำมา
สวนี่กินได้
กินได้ครับ
ก็ดีไม่ก็ไม่เห็นว่าใครนั่นน่ะ ก็อยู่เฉยๆนะไม่ได้ว่าใคร
ก็จะพูดอย่างนี้ก็นี่แต่ทุก
เดี๋ยว
แบบนี้เลย
เอาอีกแล้ว บ่ามืดเอาอีก
นี่แหละตอนนี้ขันมาลงคนนี้หมดแล้ว
ก็แต่ละ
รู้ด้วยนะแต่ละคนดูหน้าตาแต่ละคนดู หน้าบ่าวมืดดูนะโหดๆทั้งนั้นเลยนะ
โอ้ยจะเอามือได้ตบเนาะบัดนี้ตบก็ตบบ่ได้
เรื่องสิบท่านลุงจิมอะนะเราลงไปแล้ว